อยากชิมต้องเอาลิ้นแตะ แต่ถ้าอยากแฉะให้มาหาวัยรุ่นสงขลาเนาะ สวัสดี สวัสดี มิตรภาพเมืองสองเรด้วยเนาะ ร้อยละ 99% นะ ส่วนใหญ่วัยรุ่นสงขลามีแต่คนหน้าตาดีๆ ทั้งนั้นเนาะ วัยรุ่นสงขลา เชิ้บ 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 หวานเจี๊ยบ